ก็เดี๋ยวมาดูข้อที่ 22 นะครับ ข้อที่ 22 นี้ก็เหมือนเดิมฮะค่อยๆทำครับค่อยๆทำแต่ข้อนี้ผมก็ ไม่เขียนไอ้ตัวที่แยกออกมานะใส่เลยแล้วกันนะครับ ข้อนี้นะครับแรงที่ไฮไลท์สีเขียวนี้นะครับโดย R นะครับที่เราจะใช้ในการดูเนี่ยมี R อยู่ 2 ตัวคือ ROA ฮะ ROA นะครับทุกท่านครับ ROA นะครับอีกตัวหนึ่งคือ ROC ฮะจะเห็นความยากไหมฮะทุกท่านจะเห็นความยากว่ามันจะยากยังไงนะครับการที่เลือก R ที่ คนเลือก R นี่ตรงไหนก็ได้ขอให้มันพุ่งจากจุดที่เราต้องการ take moment ไปหาแนวแรงนั้นแต่มันจะง่ายหรือมันจะยากต่อการคำนวณขึ้นอยู่กับประสบการณ์และขึ้นอยู่กับการมองรูปออกล้วนๆนะครับผมก็แล้วแต่ นะครับ ก็ แน่นอนครับเรามาฝึกแล้วก็จะพยายามโชว์ให้เห็นว่าไอ้ใช้ R ทั้ง2ตัวนี้ค่าออกมาโมเมนต์มีค่าเท่ากันนั่นแหละฮะก็ แต่ว่าความยากง่ายในการคำนวณก็แตกต่างกันออกไป โอเคครับ ROA ฮะคิดมาจากข้อเมื่อกี้แล้วก็คือว่าจุดปลายลบจุดต้นจุดปลายก็คือ 6006 ลบจุดต้น 000 เหลือ component แนวแกน K อย่างเดียวมาเป็นเมตรนะครับ R ตัวต่อมาที่เราอยากรู้ก็คือว่าเป็น RO นะครับ ROC ฮะจุดปลายลบจุดต้นครับดูกันก่อนนะฮะว่าจุดนี้คืออะไรนะครับจุดนี้มันคือ 2 3 และก็ 0 ถูกต้องไหมฮะ2 3 0 ดังนั้นจุดต้น2 2 ออกมาเป็นบวกลบ3นะครับทุกท่านครับแกน y วิ่งออกไปนะครับในทิศทางติดลบลบ3 0 ออกมา เอา2ลบ3 0ลบกับจุดต้นคือ0 0 0ครับ ออกมาเลยแรกมาเป็น2นะครับ 2i ลบ 3j นะครับ 2i ลบ 3j หน่วยออกมาเป็นเมตรครับ เพราะฉะนั้นแล้วครับเพราะฉะนั้นแล้วทุกท่านก็ใจเย็นๆนะครับใจเย็น เหมือนเดิมนะครับถ้ายังดูเรื่องนี้ไม่ออกบทที่2นะครับบทที่2ขายของอีกแล้วนะครับก็ไปเพิ่มวิวให้กันหน่อยแล้วกัน เท่านั้นไงพอแรง F เนี่ยเราหาได้แล้วเราหาได้หรือยังฮะ คนละ F กับข้อเมื่อกี้นะตอนนี้เป็น FC แรง FC เกิดจากขนาดของ FC คูณอยู่กับ Unit Vector ไอตัวขนาดของแรงคือ420ครับและก็ไปคูณอยู่กับ Unit Vector Unit Vector หาได้จากอะไรครับ หาได้จากเอา position vector หารด้วยขนาดของเขาจะได้ unit ที่มีขนาด1หน่วยแต่มีทิศทางชี้ไปตามแนวแรง โอเคจุดปลายลบจุดต้นนะครับเอาจุดต้นเป็นจุด A นะครับออกมาคือ0กับ0 6นะครับจุดปลายคือ2ครับลบ0ฮะ i ครับไปบวกครับจุดปลายครับลบ3ลบ0คือ j ฮะไปบวกครับจุดปลายครับคือ0ฮะลบ6คือ k ครับสุดท้ายแล้วต้องหารด้วยขนาดก็คือเอาแต่ละหน้า component i component j component k นั้นมายกกำลัง2 2ยกกำลัง2บวกลบ3ยกกำลัง2แล้วก็บวกกับลบ6ยกกำลัง2นะครับ โอเคครับทุกท่านก็จะได้แรงออกมามีค่าเท่ากันกับ แรง F ครับ ออกมาเป็น 120I เขียนออกมาก่อนแล้วค่อยไปคูณนะครับทุกท่าน เขียนมาก่อนนะ แล้วค่อยไปคูณนะครับ ออกมาอีกเป็นลบ 180J ครับ แล้วก็ไป ลบครับ ลบ 360K ฮะ ใส่หมวกก็ได้หรือเขียนเป็นตัวหนาก็ได้ สุดแล้วแต่หน่วยออกมาเป็นนิวตันนะครับ ได้ออกมาแล้วแรง F นะครับ แรง F โอเคครับทุกท่าน เมื่อถึงตรงนี้แล้วเราก็ต้องเช็คกันแล้วครับว่าโมเมนต์นั้นมีค่าเท่ากันกับเท่าไหร่ เริ่มไปที่ตัวแรกครับ โมเมนต์รอบจุด O ของแรง FC แล้วเป็นเอาเวกเตอร์นะครับ โมเมนต์รอบจุด O เอา ROA ก่อนเลย ไป cross กันกับ FC ทุกท่านครับ ก็เหมือนเดิมครับ เหมือนเดิม I J K ครับ I J K แต่ข้อนี้ดูนะ 0 0 ครับ 6 ครับ แล้วก็ FC ฮะ120 ครับ ลบ 180 ครับ ลบ 360 ครับ มีค่าครับ ทุกท่านจะเห็นความง่ายของมันคือ ไอ้2ตัวนี้นะ2ตัวนี้เป็น0ครับผม2ตัวนี้เป็น0นะครับ แต่ไปดูฮะ ไปดูว่าถ้าเราเอาโมเมนต์โมเมนต์ครับ แต่ว่าเป็น R ครับ R ของ OC นะครับ R ของ OC นั้นไป cross อยู่กับ FC ทุกท่านจะได้ออกมาเป็น I J K ครับ I J K โอเคครับ I J K ออกมาตรงนี้ออกมาเป็น 2 ครับ ลบ 3 0นะ120 ครับ ลบ 180 ครับ ลบ 360 ครับทุกท่านคำตอบ 2 ตัวนี้ออกมาเท่ากันเลยครับแต่ผมจะให้ทุกท่านสังเกตว่า ไอ้ตัวหนึ่งเนี่ยมันมีศูนย์แค่อยู่ใน component เนี่ยมีแค่ก้อนเดียว เราการหา det ของเมทริกเนี่ยเราชอบหาศูนย์เนี่ยให้มันมีอยู่เยอะๆหลายๆแถว จะได้คูณกันจะได้ง่ายนะครับ ดังนั้นก็สุดแล้วแต่ว่าทุกท่านจะเลือกว่าทุกท่านจะเลือกเอา R นั้นอยู่ณตำแหน่งใด มันก็ยากง่ายขึ้นอยู่กับแต่ละท่านแล้วล่ะครับ สุดท้ายครับคำตอบออกมาจะต้องเท่ากันนะ เดี๋ยวตรงนี้นะครับ คนไหนที่ทำไม่ทันหยุด stop ดูก่อน แล้วก็ต่อแถวต่อหลักออกมาทำให้ชัดนะครับ แล้วทุกท่านก็ได้คำตอบมาเป็น 1080i ครับ แล้วก็ไปบวกครับ 720j นะฮะนิวตันเมตรครับสำหรับข้อนี้นะสำหรับข้อนี้เป็นข้อ 22.3 โมเมนต์ของแรง FC เอาละครับ เมื่อเราได้คำตอบแล้วนะครับ ได้คำตอบแล้วจากตัว FB แล้วก็ตัว FC มันจะทำให้เราได้โมเมนต์รอบจุด O ฮะ โมเมนต์รอบจุด O ก็คือโมเมนต์ที่เกิดจากแรง FB ฮะ ไปบวกกับโมเมนต์ที่เกิดจากแรง FC นี่คือข้อ 22.3 นะครับ ข้อนะครับ ข้อ 22.1 เขาบอกว่าไอ้เราได้หามาแล้วว่าได้ 1,800i ครับนิวตันเมตร ส่วนนะครับ เราก็จะไปบวกครับกับตัวโมเมนต์ที่เกิดจากข้อ 22.2 คือโมเมนต์ที่เกิดจากตัว FC นั้น ได้มาเป็น 1080 I บวก 720J ดังนั้นครับทุกท่านครับ เราได้โมเมนต์ออกมาว่า ทั้ง 2 ตัวนี้ออกมาเลยได้โมเมนต์ ที่เกิดจากแรง FC กับแรง FB ก็คือเอา 2 ค่านี้มารวมกัน ได้ออกมาเป็น ลบกับ 720 ครับ I แล้วก็ไปบวกครับ 720J หน่วยเป็นนิวตันเมตรครับทุกท่านครับ ดังนั้นนะครับ มันเร็วเพราะว่าผมเนี่ยไม่ได้หา det ของเมทริกที่เราหา cross product ให้ดูนะครับ ผมหาในลักษณะนี้แล้วก็เอาคำตอบให้ดูเลยมันเลยเร็วนะครับ ดังนั้นทุกท่านก็พยายามกด stop นะครับ แล้วก็ทำไปเป็นระยะระยะ มันจะได้ฝึกฝนตัวเองไปเรื่อยๆ ถ้าเรื่องนี้ง่าย บทต่อไปหมูมากนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ถ้าบทนี้ง่าย เรื่องนี้ง่ายนะครับ เรื่องต่อไปหมูมาก และถ้าบท Equilibrium of Rigid Body ง่าย เรื่อง การวิเคราะห์โครงสร้าง ก็จะง่ายตามไปด้วย ดังนั้นครับค่อยๆทำนะครับ ค่อยๆทำตรงนี้ผมเอามาโชว์เพื่อจะไม่ให้คลิปมันยาวเกินไปว่าโมเมนต์เกิดจากแรง 2 แรงนั้น ก็ทุกท่านก็คิดทีละแรงฮะเอาโมเมนต์ของแต่ละตัวแล้วค่อยเอามารวมกัน ก็จะได้คำตอบเช่นเดียวกันครับ แล้วไปเจอกันข้อที่ 23 นะครับ ข้อ 22 นี้ ทำดูก่อนนะครับทุกท่านครับ อย่าเพิ่งข้ามเนาะทำดูก่อนนะครับว่าได้คำตอบตรงกันหรือไม่นะครับ โอเคครับ แล้วไปเจอกันข้อต่อไปครับ สวัสดีครับ